บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวานคุณครูหญิงพาเรียนนะคะ ตามแบบฝึกลงในสมุดกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่สิบสามในเรื่องของของดีในตำบล เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอแล้วก็นักเรียนเปิดหนังสือควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือภาษาปาทีนะคะ อ่านะคะ มาดูในบทที่สิบสามนะคะ ของดีในตำบลนะคะ บทนี้มีประเด็นสินค้าเด่นของหมู่บ้าน รู้คิดประดิษฐ์งาน ยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งขายดี วิเศษขยายความ ทั้งคำถามคำตอบมี ข้อมูลจากแผนที่ อ่านให้รู้ดูให้เป็น เอาวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องเรื่องนี้กันนะคะ เอาในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ แม่แม่รถทัวร์มาแล้ว เสียงยี่หวาร้องลั่นอยู่หน้าร้าน ถ้ารถทัวร์มาจอดเมื่อใด แสดงว่าสินค้าในร้านจะต้องขายดิบขายดี ป้าป้าน้าน้าทั้งหลายเดินกันชุลมุน เพื่อหยิบสินค้าสวยๆ ขายให้ลูกค้า ส่วนแม่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เก็บเงิน เพราะแม่คิดเงินทอนเงินได้เร็วมาก อันที่จริงร้านนี้ไม่ใช่ของแม่ยี่หวา แต่เป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในตำบลเดียวกัน มารวมกลุ่มกันตั้งร้านค้า รวบรวมของดีในตำบลมาจำหน่าย มีทั้งงานหัตถกรรมและอาหารพื้นบ้าน ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านนี้ตั้งอยู่ในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมถนนเพชรเกษม ตามเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ปกคลุมด้วยป่าทึบ เขียวชอุ่ม มีโลกใต้ทะเลที่สวยงาม น่ามหัศจรรย์ หมู่เกาะนี้อยู่ในทะเลอันดามัน เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมาย เดินทางมาที่หมู่เกาะนี้ เพื่อมาชื่นชมหาดทรายขาว ดังแป้งน้ำทะเลใส สีฟ้าจัด และมาดำน้ำเพื่อดูสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล และยิ่งมีนักท่องเที่ยวมามากเท่าไหร่ ของดีในตำบลที่สมาชิกในกลุ่มช่วยกันผลิตก็ยิ่งขายดีมากขึ้นเท่านั้น โอ้โห ดอกกุหลาบสีชมพูสีหวานจัง ทำมาจากอะไรคะ ดูเหมือนใบไม้ แต่มีเส้นใบโปร่งไปหมด เสียงลูกค้าอุทาน แล้วดูนี่สิ ดอกพวกนี้เป็นเกล็ดๆ สีฟ้าใส เหลืองอ่อน เขียวสด สวยๆทั้งนั้น ทำมาจากอะไรคะแม่ค้า ลูกค้าดูสนอกสนใจ น้าแป้งซึ่งดูแลรับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์รีบอธิบายให้ลูกค้าฟังอย่างเต็มใจ ช่อกุหลาบนี้ทำมาจากใบยางพาราค่ะ เราเอาใบยางพารามาหมักในน้ำทิ้งไว้หลายวัน พอให้เนื้อใบเปื่อยแล้วเอามาต้มกับสบู่ให้เนื้อหลุดออกจากเส้นใย ต่อจากนั้นใช้แปรงเล็กๆถูเบาๆตามใบอีกทีให้เยื่อใบหลุดออกหมด แล้วเอาไปแช่ในน้ำยาฟอกขาวเพื่อขัดสีเขียวออกให้เป็นสีขาว เวลาย้อมเป็นสีต่างๆจะได้สวย แล้วเอามาทำดอกไม้ เป็นช่อเป็นกิ๊บติดผมอย่างนี้ล่ะค่ะ ขณะที่น้าแป้งกำลังอธิบายให้ลูกค้ากลุ่มนั้นฟัง แม่ก็เข้ามาช่วยอธิบายให้อีกกลุ่มหนึ่งฟัง ดอกไม้พวกนี้ทำจากเกล็ดปลาค่ะ เป็นปลาในท้องถิ่น พวกปลากระพง ปลากระบอก ทำให้พวกชาวประมงมีรายได้เสริมด้วย เรามาเราเอามาล้างและย้อมสีต่างๆ ผึ่งแดดจนแห้งดี แล้วก็เอามาทำดอกไม้นี่แหละค่ะ ที่ฉันวางเครื่องจักสานซึ่งทำจากก้านใบจาก ขายดีไม่แพ้กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ เครื่องจักสานเหล่านี้เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวพังงา ที่มีที่รองแก้ว กระบุง กระจาดใบเล็ก ใบน้อย มีลวดลายและรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะ นี่น้ำอะไรดำๆในขวดนี้นะจ๊ะนี่จ๊ะหนู เสียงหนึ่งดังใกล้ตัวทำให้ยี่หวาเกือบสะดุ้ง ผู้ใหญ่ใจดีสองคนกำลังยกขวดน้ำดำๆขึ้นมาดู น้ำบูดูค่ะ รับประทานอร่อยนะคะ แม่ค้าตัวน้อยรีบตอบเสียงใส แล้วกินยังไงล่ะหนู บอกหน่อยได้ไหม ถ้าฟังดูดีจะซื้อไปกิน สักขวดลูกค้าพูดอย่างเอ็นดูแม่ค้าเต็มทีสบายมาก ยี่หวาฟังแม่พูดจนขึ้นใจแล้ว ตอบได้ทันที น้ำบูดูเป็นเครื่องจิ้มอาหารของคนภาคใต้ เหมือนคนภาคเหนือ รับประทานน้ำพริกหนุ่ม คนภาคกลางต้องมีน้ำพริกกะปิ น้ำปลาร้าคู่กับคนภาคอีสานไงคะ แล้วแม่ค้าตัวน้อยอธิบาย วิธีปรุงน้ำบูดูให้อร่อยตามที่เคยเห็นแม่ทำ ก่อนจะจบลงด้วยประโยคที่ว่า ถ้าคุณน้าคลุกข้าวรับประทานกับไก่เจียวร้อนๆ กับผักสดหรือผักต้มก็ได้ค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย แล้วขวดนี้ล่ะ เป็นน้ำบูดูกันใช่ไหม อีกคนหนึ่งหยิบขวดที่อยู่ตัดไปขึ้นมาดูแล้วถาม ขวดนั้นเป็นน้ำบูดูหวานสำหรับใส่ข้าวยำค่ะ ยี่หวาตอบ ลูกค้าของยี่หวาในวันนั้นตกลงซื้อน้ำบูดูไปคนละขวดตามด้วยแกงไตปลา ซึ่งมีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำ ซื้อไปอีกอย่างละกระปุก และเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกคน ละถุงใหญ่เพราะทนแรงโฆษณาของแม่ค้าตัวน้อยที่นำเสนอสินค้าอย่างน่ารักน่าเอ็นดูไม่ได้ ขณะที่ทั้งสอง กำลังจะไปจ่ายเงินยี่หวาเข้าไปกระซิบกระซาบแม่อยู่สองถึงสามคำแม่ยิ้มแล้วพยักหน้า ยี่หวาวิ่งเข้าไปหลังร้านสักครู่ก็กลับออกมาพร้อมกับถุงสองใบ ยี่หวาฝากสตอกับลูกหยีกวนไปรับประทานด้วยค่ะนี่คุณยายทำเองนะคะขอบใจมากจ้าหนูน่ารักจังเลยแล้วลูกละลูกค้าคนหนึ่งหันไปพูดกับแม่มีลูกสาวเก่งจังเลยค่ะหนูยี่หวาพูดจนดิฉันจ่ายเงินไปเยอะเชียวนี่คงเป็นแม่ค้าที่เก่งที่สุดในร้านเลยใช่ไหมคะ แม่หันมามองหน้ายี่หวาแล้วหัวเราะจะไม่ให้แม่หัวเราะได้อย่างไรก็ยี่หวาเพิ่งเป็นแม่ค้าวันแรกถ้าไม่มีลูกค้ามากเหมือนวันนี้ยี่หวาคงไม่มีโอกาสได้แสดงแสดงฝีมือ อันที่จริงของดีในแต่ละตำบลยังมีอีกมากถ้าสมาชิกช่วยกันคิดช่วยกันทำยี่หวาเชื่อว่าแต่ละครอบครัวต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นกันอีกแน่ๆเด็กๆอย่างยี่หวาจะได้มีทุนไว้เรียนหนังสือต่อไปอ่านะคะ ให้นักเรียนนะคะกลับไปฝึกอ่านนะคะอ่าในเรื่องในบทที่สิบสามนะคะในเรื่องของดีในตำบลแล้วพรุ่งนี้เราจะมาตอบคำถามกันในบทที่สิบสามนะคะวันนี้ครูมีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ฝึกอ่านเยอะๆนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์